วันนี้พวกพี่นะครับผมจะมาท้าดวลเบเบที่ขอนแก่นนะครับ แต่ว่าพี่อะไม่ได้มาคนเดียวครับในรอบนี้เราจะมาเปิดคู่หูทีมของเรากันนะครับผมหน้ากาก X คนใหม่นะครับเฮ้ยหน้ากาก X คนใหม่ว่ะสามร้อยไลค์เปิดหน้าพร้อมยัง
อืม อืม
ถึงแล้วนะ
อืม
ถึงสามร้อยไลค์แล้วเชิญครับ เฮ้ยพี่ฟัง
เว้ย
พี่ฟังนี่
วันนี้เราต้องชนะเว้ย
วันนี้วันนี้ผมได้เบเบตัวนี้มาด้วยอ่ะพี่ได้ตัวไหนมาผมได้ม้าแดงมาวันนี้พี่ได้ตัวไหนมา
ที่ได้ม้าม่วงเออไม่ใช่ม้าเขียวครับผม
อ่าวันนี้เราจะไป tag team กันนะเราไปดูว่าเราจะเล่นเบเบปะทะกับใครวันนี้และวันนี้คนนี้แหละครับที่เราต้อง tag team แข่งด้วยพี่ เขาบอกว่าถ้าไม่ถึง สามพัน ไลค์จะไม่ถอดหน้ากากนะครับผม <laughs> จะหายใจไม่ออกกันเลย เอาคู่หูวันนี้นายเตรียมเบเบตัวไหนมาวะเพื่อน
นี่ม้าเขียว
ใช่ครับของพี่เนี่ยครับตัวเดียวกันเลยของพี่สีแดงเป็นคู่แรกที่พวกเราจะเล่นอ่าพี่เราคู่สองแล้วพี่
กูสองพี่ใช้เป็นมังกร
โอเคงั้นผมจะเล่นเป็นตัวสายป้องกันก็คือพี่จะเล่นเป็นโกเลมล็อก
ได้เลย อ่ะ
และคู่สุดท้ายนี่นะครับพวกเราจะต้องเล่นตัว meta ที่สุดของตอนเนี้ย
สายเหลือง
ก็คือเราจะเล่นสายพลังงานคู่กันนะครับนี่คือแผนของเรานะทุกคนนะ
เอาเลยครับตอนนี้เราก็มีคู่แข่งกันแล้วนะครับและนี่ก็คือคู่แข่งของเรานะครับเดี๋ยวให้คู่แข่งของเรารีวิวเบเบของเขาหน่อยครับเริ่มจากที่ชุดก่อนเลย
อ่านี่จะเป็นที่ชูดไฟฟ้านะ นี่อ่าระบบ ดี ซี แบตสองเซลล์
เฮ้ยแปลกๆนะพี่ว่าป่ะ
แปลกมากแปลกตั้งแต่มีมอเตอร์แล้วพี่ว่าเขาไม่ต้องใช้มือชูดเองเขากดปุ่มปุ๊บ run ปุ๊บเลย
เออเนาะ อ๋อ อ๋อได้หลายครั้งไหม
ได้หลายครั้ง
หลายครั้ง
อืมแต่ของเราเหมือนกันนั้นเนี่ย
อืมใช่แล้วก็เบเบที่จะใช้วันนี้มีสามตัวมีตัวไหนบ้างครับ
ครับมีฉลามนะตัวแรก
อืม
ต่อมาไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
วิสาล็อต
วิสาดรอต
หน้ากากเอ็กดูแบบพูดลำบากลำบากนะครับเพราะว่าต้องเปิดหน้ากากแล้วนะเนี่ย
อืม ใช่ใช่กดไลค์ถึงสามพันไลค์เปิดหน้ากากถึงแล้วใช่ไหมเปิดเลยครับผม โอ้ยอันนี้จากช่องไหนครับ
อ่าจากช่อง Dev ที วี ครับผม
อืมอันนี้ช่อง
กลับมาดูครับช่องที่แหกตาดูอยู่ตอนนี้แหละน้อง
อันนี้ <laughs> อันนี้ช่อง Easy บวมครับผมนะพวกเราสามคนจะมาแข่งกันในวันนี้ฝั่งนี้มีสองคนเป็นเบเบธรรมดาส่วนฝั่งนั้นเป็นเบเบมอเตอร์สุดแรงม้า
ใช่ครับ คู่แรกผมอยากเห็นอันนี้ชุดเดียวๆก่อน
อ่ะ
อ่า
ขอดูความแรงก่อน
ใช่ครับขอดูชุดเดียวๆหน่อยดิเราเราเราจะได้ปรับแผนถูก
ขอดู ใช่ขอดูหน่อยที่ว่าเราจะเจออะไร
อุ้ยแบบนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยมันแรงจังวะแค่นี้ไม่น่าจะไหวกับพวกผมนะผมว่าไม่ต้องถึงขั้นลุมก็ได้นะอ่ะพี่ลองชุดของพี่ดิ
อืม รอดูนะ
อ่าลองดูดิของเราเราเราดูฝั่งพวกเรา
พี่ใช้นี่ตัวใหม่เลยหมาเขียว
เราดูเราดูความแรงของพวกเรานะครับ
ที่ชูวัดโกชุด เฮ้ย นี่ นี่นี่
นี่ไง
นี่ว้าย เออ
กติกาของพวกเราก็คือถ้าเบเบดตัวไหนแพ้แล้วนะครับเราจะไม่เล่นซ้ำก็คือรอบไหนเราเล่นไปแล้วอ่ะเราจะไม่เล่นตัวนั้นซ้ำเลย
ได้
อ่ามาดูครับนี่นะครับเฮ้ยคู่แรกเป็นสายโจมตีทั้งสามตัวเลยนะเพื่อนๆมา
พร้อมนะ Ready set three two
เหี้ยเหี้ย
three two one go shoot
อุ้ย สุดไม่สุด
เออเรียบร้อยเรียบร้อย
เอา เอา คู่แรกเราชนะเลยเหรอต้องแบบนี้เราจะเป็นตั้งทีมเดียวกันอยู่ไหมเนี่ย
เออฮะ
เฮ้ยคู่แรกเราชนะเลยคู่ที่สองนะครับผมของพี่จะเป็นสายป้องกัน
ครับ
ส่วนพี่สายโจมตี
ได้ครับไปทางนั้นแล้วครับ
สายโจมตีครับ
ใส่ตรงตี
แปลว่าตัวของพี่ได้เปรียบที่สุดเว้ยในรอบนี้ทุกคน
พร้อมนะ Ready set three two one go shoot โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอา เอา
โอ้ no เอ้ย
อู้แต่แรงแรงจริงอะนะแรงจริง
แรงแรงดูดิยังไม่หยุดเลย
เหลือเราสองคนสู้กันว่ะตอนนี้พี่ และดูเหมือนว่าพี่จะเป็นคนชนะนะครับในคู่ที่สองเอาใหม่เอาใหม่คู่นี้ขอขอรีขอรีขอแก้ครับเอางี้ดีกว่าทุกคนว่ะพี่ว่าสนามนี้รู้สึกว่าทางเราจะได้เปรียบกันนะพี่เราลองเปลี่ยนสนามไหมอ๋อ
เรียบร้อย อืม อ๋อมันนี่เขาต้องมีแท่นนี่
ว่ะ ดูนะเขาปิดไม่ให้ออกเลยนะเนี่ย
อืมเราเรามาอยู่ในถิ่นเขาอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเราสองคน
three two one go shoot
เฮ้ยเฮ้ย และผู้ชนะยืนคนสุดท้ายพี่อีกแล้วอ่ะเพื่อนๆ
โอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ย
ตัวตึงตัวตึงไปหามาเล่นได้ตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่ปักตะกร้าให้นะครับผมเดี๋ยวครับมา
เอาแล้ว มันไม่ได้ใช่
คู่สุดท้ายคู่สุดท้าย
เป็นคู่สายพลังงานครับผมสีเหลืองทั้งคู่เลยนะฮะเรามาดูกันว่าเราจะสามารถต่อกรกับพลังงานมอเตอร์ได้หรือเปล่านะครับ
แต่ผมว่าเราก็ชนะมาสองเกมแล้วนะ
เออใช่
เกมสามก็น่าจะฝั่งเรานะเดี๋ยวไปดูไปดูอีกฝั่ง
สามรอตเหมือนกันครับ
อ่าโอ้สายพลังงานสามตัวเจอกัน
นี่
Three two one go shoot อุ้ย
อุ้ยเอา
อุ้ย อุ้ย
เอา
ยังยังยัง
ยังไง
ยัง
ยังไงเอา
ยังไม่จบ ยังไม่จบเขายังโอ้เรียบร้อย
และเป็นพี่คนชนะคนสุดท้ายเหมือนเดิมเท่าที่เราสังเกตดูนะครับรู้สึกว่าเบเบดไฟฟ้าตัวแตกก่อนทุกเกม
อืมใช่มันมันแรงเกิน
เบิร์ด เออมันแรงเกิน
เออ
อ๋อผมผมอยากรู้ความโหดของเบเบดไฟฟ้าครับมันโหดตรงไหน
มันมันแรงกว่าชาวบ้านชาวเมืองครับ
อ๋องั้นไอ้งั้นผมขอนี่ผมขอผมขอเดียวๆหน่อย
อ่ะ
อ่า
ได้
เราจะลองเอาสายโจมตีเจอกับไฟฟ้าดูนะเพื่อนๆคู่นี้คู่พิเศษเพื่อนๆพี่อยากดวลเดี่ยวกับนี่นี่นี่ที่ชุดแบบมามา
Ready set three two one go shoot ไปไป
อุ้ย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 
โอ้ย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 
อุ้ย
มีหมุนลายข้างด้วยเมื่อกี้
เอาไม่น่าจะไหวกับเบเบดเอ็กของพวกพี่นะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดีใจไปยังมีท่าไม้ตายอยู่นี่
ฮะใช่เบเบดเอ็กหรอครับ
ใช่ดีนี่ไง
เอ้า ก็ก็น่าจะ Beyblade X ว่ะเพื่อนก็ตัวไอ้ไดโนเสาร์อะแต่อันเนี้ยใช่เหรอครับ
อืม
ใช่ครับนี่เบเบดเบเบด X เออ Pro Max รุ่น Pro Max ไง
อ๋อชื่อมันว่าอะไรนะ
Pro Max Pro Max อ่า
อ๋อโปรแม็กอ๋ออ๋อของของเรา X ธรรมดานะ
เออธรรมดา
อืม
อันเนี้ย Pro Max พี่ถ้าเราเนี้ยผมไม่ไหว
ใช่
อืม
เราคงต้องกลับมาทีมเวิร์กเหมือนเดิมแล้วนะ
ได้เลย
ดีครับทุกคนเดี๋ยวแผนเราเกมเนี้ยเราจะเน้นป้องกันดูนะครับ
เอาละครับศึกในครั้งนี้นะครับผมเบเบด X ปะทะเบเบด X Pro Max นะฮะเรามาดูกันว่าระหว่างพลังมอเตอร์กับพลังชูดของแปมวัดดวงใครจะแรงเร็วแรงทะลุนรกมากกว่ากันพร้อมนะครับ Ready Set three two one go shoot ไปเลยอุ้ย
อุ้ยแรงนะรอบรอบเนี้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้ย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 มันเอาสนามไปด้วย
เฮ้ย แข่งมารอบวันเนี้ยพี่เพิ่งเคยแพ้เกมแรกว่ะทุกคน
อุ้ย
แบบนี้ผมว่าต้องตามคู่หูมาช่วยแล้วล่ะ
ใช่
เราต้องลุมแล้วแหละ
เราต้องลุมแล้ว Ready Set three two one go shoot
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ข้อมูลก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะถือว่าอ่อนให้แล้วกัน
ได้โอ
เอ อมีอ่อนให้เราด้ว้ยว่ะ
ย เอาว่ะมาดิ Ready Set three two one go shoot
ยัง
เอ้ยเอาแล้วครับผมสีแดงไล่บี้ครับสีแดงไล่บี้สีเขียวอ่ะสีเขียวเรียบร้อย
ยังไหวนะ พี่ฟางล่วงไปแล้วนะครับผมเหลือพี่
เฮ้ย
พี่ฟางล่วงไปแล้วพี่
โอ้
ตามแผนตามแผน
ใช่ตามแผน
อันนี้คือตามแผนเลยเพื่อนๆสำหรับการแข่งวันนี้นะครับผมเป็นคู่หูม้าแดงกับ
ม้าเขียวครับผมก็ถือว่าเป็นเบเบที่แรงนะครับผมไหนฝากคู่แข่งมีอะไรจะฝากคนดูไหมครับ
ก็แข่งเบเบดไม่ไหวเดี๋ยวมาแข่งรถกันต่อดีกว่า
อืมเอาวะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Dev ที วี แปลว่าดวงแล้วก็ Easy บวมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายพี่แป๊บปิดกล้อง